ดร.ดิเรกฤทธิ์คิดว่าการลาออกของคุณพิชิตเนี่ย จะเท่ากับว่าทำให้ คุณเศรษฐาและรัฐบาลเดินต่อไปได้โดยอัตโนมัติเลยใช่หรือไม่
ความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าไม่สามารถเป็นไปอย่างนั้นได้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว สองกรณีนะครับคือคือคืออาจจะเป็นไปอย่างนั้นได้ ก็มีมีมีทางเป็นไปได้แต่โอกาสที่จะไม่เป็นไปอย่าง ท่านพิชิตคิดเนี่ยก็ก็มีมากกว่านะครับกล่าวคือว่า ประเด็นที่เราร้องเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งคือท่านนายกนะครับไม่ไม่ใช่ คุณพิชิตเพราะฉะนั้นการกระทำที่เรากล่าวหานะครับเราเรายื่นคำร้องให้ศาลตรวจสอบเนี่ย มันเป็นการกระทำของนายกนะว่านายกเนี่ยไม่ ซื่อสัตย์สุจริตนะเอาคนที่มีประเด็นปัญหาเอาอย่างนี้ละกันก็คือคนที่ มีประเด็นปัญหาว่าจะซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ โดยมีหลักฐานประจักษ์พยานชัดเจนเนี่ยนะท่านก็ยัง ไปเสนอให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีใช่ไหมครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องให้ศาลตรวจสอบว่าการกระทำครั้งนี้สุจริตหรือไม่สุจริตก็คือว่าต้องแสดงให้ให้ ศาลเห็นหรือ สาธารณชนเห็นได้ว่าท่านทำด้วยความรอบคอบด้วยความสุจริตนะฮะมีหนังสือถามไปกฤษฎีกาอย่างรอบคอบเมื่อกฤษฎีกาตอบมาแล้วท่านก็แปลความอย่างรอบคอบนะอย่างครบถ้วน แล้วก็ได้นำเสนอ เห็น ปัญหาแล้วก็ตอบปัญหาได้ทุกปัญหานะครับว่าตั้งคุณ พิชิตเนี่ยดีกว่าตั้งท่านอื่นคุณพิชิตไม่มีปัญหาอะไรอย่างไรอย่างนี้นะครับเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงประกอบที่ท่านนายกต้องไปชี้แจงต่อศาล
ครับ
อันที่สองก็คือว่าต้องชี้แจงว่า ท่านทำโดย ไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมจริยธรรมมีหลายข้อไอ้ข้อที่สำคัญก็คือว่า ท่านต้อง คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติท่านต้องไม่ยอมให้ใครใช้ตำแหน่งของท่าน นะครับในการหาประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นท่านต้องแสดงให้ได้ว่าท่านมีอิสระในการพิจารณาอย่างรอบคอบ ดังกล่าวแล้วก็เหตุการณ์ที่มีบุคคลภายนอกมาเสนอแนะอะไรต่างๆนั้นเนี่ย ท่านไม่ได้ เอามาเป็นประเด็น สำคัญนะครับทั้งทั้งการทักท้วงท่านก็ตอบได้ทั้งข้อแนะนำก็ ไม่ใช่เป็นการแทรกแซง
ครับ
ท่านสามารถได้รับคำแนะนำอยู่แล้วอะไรนี้เป็นต้นอันนี้ก็ในในภาพรวมก็คือว่ามันแยกกันแม้ว่าคุณพิชิตจะยื่นลาออกแล้วก็ตาม
ครับท่านสวดิเรกฤทธิ์ไม่ได้ยินข่าวใช่ไหมว่าเขามีการคุยกัน ว่าเอ่อถ้าคุณพิชิตลาออกแล้วเรื่องจะจบนายกจะได้ไปต่อไม่ไม่มีข่าวนี้เข้าหูมาใช่ไหม
อ๋อก็ก็ได้ยินข่าวครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอามาเป็นข้อกังวลหรือข้อใส่ใจอะไรเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีเหตุผล เฉพาะกรณีนี้อยู่แล้วนะฮะ อะไรจะเกิดมันก็ควรจะเกิดเพื่อเป็นบรรทัดฐานนะครับในการบริหารราชการแผ่นดินในการคัดเลือกนายกในการ ทำหน้าที่ของนายกในการคัดเลือกรัฐมนตรีคนต่อไปนะ เป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีในอนาคตเนี่ยมันก็ได้มีบรรทัดฐานนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเกิดการยอมรับ เรื่องเฉพาะหน้าที่ผมได้กล่าวเนี่ยมันมีความสำคัญมากพอนะครับ
อืม
ที่ เราเลยไม่ได้สนใจครับ เรื่องที่พ้นวิสัยที่เรา จะไปคาดการณ์หรือเรามีส่วนได้เสียใดๆก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ยินข่าวหรือว่าตั้งใจฟังข่าวเหล่านี้นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
<chuckles> ประเทศไทยเนี่ยมันสามารถกำหนดแบบนั้นได้จริงๆเหรอ คุณพิชิตถ้าคุณลาออกปุ๊บคุณเศรษฐาได้เดินต่อ มันมี มันมีมือที่มองไม่เห็นสามารถที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นได้เลยใช่ไหมท่านดิเรกฤทธิ์
ผมไม่เชื่อนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องก็ตามหรือประชาชน ก็ตามนะครับไม่ควรเชื่อด้วย